กินโจ๊กก่อนนะคะ จะได้กินยา หญิงจะกิน ก็ต่อเมื่ออนินป้อน ได้สิคะ อยากให้อนินป้อนด้วยอะไรดีคะ ถ้าอนินไม่กลัวติดไข้หญิง ก็สุดแล้วแต่อนินเถิดค่ะ ป้อนด้วยช้อนนี่แหละค่ะ ดีแล้ว อนินทำอะไรคะ เช็ดโจ๊กไงคะ โจ๊กมันเลอะปากคุณปิ่น อนิน ไข้คุณปิ่นลดแล้วนี่คะ อนินใช้วิธีนี้วัดไข้ได้ด้วยหรือคะ ได้สิคะ หรือจะให้อนินวัดตรงไหนอีกไหมคะ
รับชม The Loyal Pin ปิ่นภักดิ์ย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง idol factory Official.